สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ สุผู้สุคนจ้า พามาเบิ่งบรรยากาศตอนสายๆ ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะโซเล ทักทายน้องหมาค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเป้าหมายของเฮา หาอยู่หากินค่ะพี่น้อง ฮกฮกค่ะ ผัก Ammy เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง กินนำบ่ทันแล้ว เบิ่งอรุสคานี่ค่ะ พามาเก็บแต่ผักเนาะพี่น้องเนาะ ผักพอเก็บกะอยากอัปเดตให้เพื่อนได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นต้นแก่นตะวันค่ะ เหี่ยวแล้วเบิ่งค่ะพี่น้อง ต้องหดน้ำเนาะค่ะเนาะ Ammy จะหดน้ำตอนแลงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หดมื้อเว้นมื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพามาเก็บหัวเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดอยากเบิ่งว่าหัวแก่นตะวันเป็นจั่งใด แต่ตอนนี้บ่ทันได้ลงหัวค่ะพี่น้อง ต้องรอพุ้นละ หนาใกล้หนาวพุ้นละค่ะ ทางพี้ก็คลุมไว้พี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อนหลาย พุ้น งามคักเลยค่ะ ผักชนิดนี้เนาะค่ะเนาะ จะมีรสเปรี้ยวค่ะ ใส่แทนผักที่มีรสเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ สิใส่แกงเห็ด ใส่ต้มเป็ดต้มไก่ ใส่ได้เบิดค่ะ รสชาติจะมีออกเปรี้ยวๆ เนาะค่ะ ใส่แทนใบบักขามได้เนาะค่ะ จ้าเพื่อนๆ แดดฮ้อนหลายค่ะ Ammy ก็นั่งในฮ่มซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บไปค่ะ นี่ค่ะ กินแต่ผักรอบบ้าน อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะค่ะ อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดไปพี่น้อง กินสลับกันไปค่ะ มีผักโขม ผักกาด ผักอีหยังกะ แต่ละมื้อกะสลับปรับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อแลงคิดว่าสิเฮ็ดแกงอ่อมไก่ แต่ว่าบ่ทันแน่ใจค่ะ จักสิกินหยังกันแน่ กินลวกผักหรือว่าตำแตง ตำอีหยังก็ว่าไป เพราะว่าเห็นบักแตงใหญ่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปเก็บบักแตงพร้อมค่ะพี่น้อง ก็จะเก็บเอาเฉพาะตรงที่อ่อนเนาะค่ะ อันใดเด็ดได้ก็แสดงว่าอ่อนเนาะพี่น้อง อันใดมันแก่ก็อย่าฟ้าวเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ จะมาเบิ่งยอดผักขมพี่น้อง ผักขมก็งามคักงามแน่ แต่มื้อนี้บ่อยากกินพี่น้อง เอาไว้นี่ละ มื้อใดอยากกินจั่งลงมาเอาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเก็บแตงกวาค่ะ เพราะว่าเห็นไว้แล้วมื้อวานนี่พี่น้อง ชะครามของเฮาก็ได้แล้ว เก็บแตงกวาเนาะจ้ะเนาะแตงกวาใหญ่ๆเลยค่ะเฮ้ย Ammy เห็นแมลงพี่น้อง แมงอีหยังแมงน้ำฝนได้นี่ เห็นไหมคะเนี่ย แมงอีหยังคล้ายๆตั๊กแตนนะพี่น้อง อ่ะเอาไว้นี่ละ นี่แหละค่ะพี่น้องแตงกวา Ammy โอ้โห หลบอยู่ในมุมเลยถ้าไม่หาถ้าไม่มาจอบดูนี่ก็เจ้าจะใหญ่เลยใช่ไหม <laughs> ถ้าว่ามาเบิ่งกะสิใหญ่ยาวเลยพี่น้องเดี๋ยวจะแก่เกินกินเนาะ เด็ดไปพี่น้อง มีอีกลูกหนึ่งค่ะพี่น้องยาวยาวอันนี้ก็เลยพวน งามค่ะพี่น้องว้าวกำลังอ่อนๆเลยพอดีกินค่ะพี่น้อง Ammy จะกินทั้งเปลือกเนาะค่ะเพราะว่าเขามีวิตามินหรือว่ามีสารคลอโรฟิลสูงค่ะแตงกวาเนาะ ผักพืชผักปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะกินข้างในแล้วก็กินเปลือกเขาได้เนาะ วิตามินจากพืชผักผลไม้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะค่ะเนาะผู้ใดมีก็กินไปเก็บไปพี่น้องจ้านี่นี่แหละค่ะกับข้าวของ Ammy มื้อนี้จ้าสิไปเฮ็ดอีหยังพี่น้อง เก็บผักมาแล้วก็มาดูเด็กๆกันลิลลี่ทำอะไร ฮะเบลล่า โอ้เปป้าไม่ใช่เบลล่าเป้ป้าทำอะไร <laughs> แม่ย่ากวาดบ้านอยู่พี่น้องกวาดหน้าบ้าน ลิลลี่ ได้แตงกวาแล้วเอากินแตงกวากันไหมนี่ไหนเขาเป็นนางแบบให้หน่อย สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ กับมีน้องลิลลี่นี่แหละค่ะเป็นคู่เล่นแม่ย่าเนาะไปไปไปหาย่าไป เก็บไปแมงลักจ้ะ ออกดอกเบิดพี่น้องเบิ่งค่ะ กินน้ำบ่ทัน จ้าสรุปเฮ็ดเมนูอ่อมไก่ค่ะพี่น้อง อ่อมไก่แบบบ้านๆจ้า ตอนนี้ก็ รสชาติก็ใส่ได้ค่ะสุกแล้ว ก็จะใส่ผักค่ะพี่น้อง ผักก็จะมีดอกฟักทองเนาะค่ะเนาะ กำลังสวยๆค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะตามด้วยใบแมงลักค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็ใส่ลงไปหลายๆแบบนี้เลย แล้วก็จะคนจักหน่อยค่ะพี่น้อง ปิดฝาไว้จักหน่อยค่ะแล้วจะมาใส่ใบแมงลักค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องสุกแล้วจ้ะ ดอกฟักทองสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใบแมงลักด้วยค่ะ กลิ่นหอมๆออกมาเลยค่ะพี่น้อง จ้ะมื้อนี้กะนี่แหละค่ะกับข้าวแลงค่ะพี่น้องจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ โอเคค่ะแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า